ความเดิมตอนที่แล้ว คืองี้ถ้ามึงไม่มีที่จับสัตว์นะมึงก็สามารถเอาคนไปเย็ดได้เลยเว้ยติด 100% ดีว่ะจะได้ไม่ต้องเข้าช็อปเปลืองตังค์ด้วยเนี่ย
ฟรีและสะดวกปอนชอบเดี๋ยวกูมีข้อสงสัยอ่ะถ้ากูเอากับสัตว์แล้วลูกจะออกมาเป็นตัวอะไรวะอย่างเช่นเย็ดหมาอะไรเงี้ย
โธ่ถามโง่ๆก็ออกมาเป็นหมาปอนนะดิ
เฮ้ยแล้วถ้าควายล่ะ
โอ้โหก็แง่อยู่แล้วก็ออกเป็นควายปอนไงควาย
แล้วถ้ากูไปเย็ดกับคนน่ะ
ก็ออกมาเป็นคนสิสัตว์โอ้ถามโง่ๆว่ะ
<laughs>
เอาละต่อไปกูจะใช้ท่าไม้ตายละ
ถ้าไม่ตาย
มันก็คือการเย็ดที่สมบูรณ์แบบการเย็ดที่สมบูรณ์แบบอย่างนั้นเหรอ
เย็ดมึงจะเย็ดยังไงวะนี่มันแค่เกมกระดาษเกมที่ใช้ที่สองกับยางลบเท่านั้นนะ
เป็นไปได้เพราะว่ากูคือนักวาดเกมกระดาษยังไงล่ะเปิดตัวท่าไม้ตายก่อน perfect เย็ดโด 100% ยอ มาเป็นหนึ่งเดียวกันเถอะ
อ๋อนี่มัน
ก่อน perfect เย็ดโด 100% คือการเอา cutscene มาดัดแปลงเฮ้ยสนุกดีว่ะไหนขอดูด้วยดิท่าเนี่ยนะเกิดจากการที่เราดูหนังเล่นเกมแล้วมันจะมีฉากอย่างว่าเนี่ยแหละ มันจะตัดไม่ให้ดู กูก็เลยทำให้ความฝันของพวกเราเป็นจริงยังไงล่ะ
ขอบคุณจริงๆก่อนที่ทำให้ฝันของพวกเราเป็นจริงอ๋อฟิน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมึงก็แค่ล็อกระบบ cutscene กูนี่ ฮะไอ้หมาน
ลอกเหรอมึงเล่นเกมไบโอพอเจอ cutscene ก็มาว่าตามลอกเหมือนกันไม่ใช่เหรอวะ
ใช่มึงก็แค่เล่นไบโอพอเจอฉาก cutscene ก็เอามาวาดตามมึงแพ้แล้วล่ะนะ อะไรนะแค่วาดตามกูก็แพ้แล้วเหรอ เฮียสัตว์ ไม่ใช่งั้นเพราะอะไรวะเพราะว่าเกมมึงเย็ดไม่ได้ยังไงล่ะเรื่องมันก็แค่นั้นเกมลงทัน กูฟังแล้วมันกูจะขาดใจตายเฮียเอ้ยก็คนพากย์มันมีคนเดียวจะให้กูทำยังไง มึงก็ไปบอกคนพากย์ดิอ้าวก็มึงนี่ไงพากย์อยู่เอาตกลงนี่กูคุยกับตัวเองเหรอเนี่ยไอ้เฮียกูก็งงตอนแรกไม่งงนะแต่พองงแล้วแม่งงงเลย ในขณะนั้นผมมองไปที่ไอ้หมงมันทำหน้ายิ้มเฉยๆผมไม่สามารถรู้ได้เลยว่าในใจมันคิดอะไรอยู่ห้องป .5/3 เฮ้ยกูไปดูแข่งเกมกระดาษมาว่ะไอ้หมานแพ้ยับเลยอ่ะ
ไอ้หมานที่วาดเกมมันเก่งหน่อยอะนะ
ก็น่าอยู่อ่ะเห็นว่าแต่แนวไบโอน่าเบื่อเฮ้ยหมานแพ้แล้วอ่ะก่อนชนะแล้วเฮ้ยจริงนี่จริงเหรอเนี่ยโคตรเทพเลยว่ะชนะด้วยระบบเย็ดเนี่ยกูเพิ่งเคยเห็นระบบเดียวเหรอ อ๋อกูถามว่าชนะด้วยระบบเดียวใช่ไหมโอ้ก็งั้นแหละแต่ยังไงก็ทาบมึงไม่ติดอยู่แล้ววะนะ <laughs> ได้สนุกกันแน่ๆงานนี้